วันนี้เทศ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉ ตาเสนะเตขมิจฉันติอปายภูมัง มนุสสังเทหังเทวกายังปุเรสามิติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดง ธรรมเมกถาพรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศล ของสาธุชนทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า เดินทางมาเพื่อจะมาบำเพ็ญกุศลฟังพระธรรมเทศนาณที่นี้ อันโอวาทานุสาสนีคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก อุบัติเกิดขึ้นซึ่งพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ ยากนักหนาเพราะว่าองค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น กว่าแต่ที่จะได้มาบัติบังเกิดนั้นต้องบำเพ็ญบารมี ถึงสี่อสงไขยแสนกัปนี้คือปัญญาธิกะ ถ้าพระพุทธเจ้า <coughs> ศรัทธาธิกะก็จะต้องบำเพ็ญบารมีถึง8อสงไขย กับ ถ้าหากว่าเป็น <coughs> วิริยะบารมีก็บำเพ็ญถึง16อสงไขยกับ ซึ่งนานมากแต่ละพระองค์จะได้มาบังเกิดขึ้นนี้ แต่พวกเราทั้งหลายแม้ว่าไม่ได้เกิดทันที่พระพุทธเจ้ามีชีวิต แต่ว่าเราก็ได้มาพบคำสั่งสอนของท่าน ซึ่งคำสั่งสอนของท่านล้วนแล้วแต่เป็นอุบายวิธีกำจัดทุกข์ สิ่งใดที่เป็นทุกข์นั้นก็กำจัดมันไป แต่เมื่อยังกำจัดมันยังไม่หมด เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด การเวียนว่ายตายเกิดนั้นคือใจ ใจนั้นไม่ได้ตายตามร่างกาย ใจนั้นจะต้องไปเกิดต่อไปอีกในร่างกายของคนเรานั้น ใจมีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าใจออกไปจากร่างนี้เมื่อไร ร่างนั้นก็นิรัตถังวกริงคลัง เหมือนกันกับท่อนไม้และท่อนฟืนเท่านั้น พอเขาจะเอาไปเผาไฟเหลือแต่กระดูกกระดูกก็เอาไปลอยน้ำทิ้ง ไม่มีอะไรเหลือ เพราะฉะนั้น ในร่างกายของเราจึงมีใจเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าใจยังอยู่ในร่างกายแล้ว แต่ต้องนิดหน่อยก็รู้สึก มีความรู้หิว มีความรู้อิ่ม มีความรู้ดี มีความรู้ชั่ว มีความเข้าใจสารพัดนั่นคือใจ เพราะฉะนั้นใจตัวนี้เองที่เรียกว่าเป็นตัวของเรา ที่เราจะต้อง ไปเกิดในชาติภพต่างๆ ถ้าหากว่าเรา มีความประมาททำบาปลงไป ใจนี้ก็จะได้ไปเกิดในสัตว์เดรัจฉาน ใจนี้ก็จะได้ไปเกิดในสัตว์นรก ใจนี้ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เปรต ใจนี้ก็ไปเกิดเป็นอสุรกาย อย่างนี้ ทุกอย่างที่แสดงมาที่ว่า เป็นสัตว์เดรัจฉานนรกเปรตเหล่านี้เรียกว่าอบายภูมิ อบายภูมิเหล่านี้ไม่สมควรที่เราชาวพุทธ ที่รู้จักบุญจักบาปจะต้องไปเกิด แต่ว่าชาวพุทธบางคนก็มีความประมาทมากเกินไป อาจจะเป็นชาวพุทธแต่ปาก แต่ว่าใจยังไม่ได้เป็นชาวพุทธไปด้วย ก็พากันไปทำบาปต่างๆ เมื่อทำบาปต่างๆก็หลีกเลี่ยงไม่พ้น ก็จะต้องไปนรกแน่นอน ก็จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์แน่นอน ก็ต้องไปเกิดเป็น หมูหมากาไก่สารพัดไปเกิดได้ทั้งนั้น นั่นคือเรียกว่าเราทำบาป แต่ส่วนผู้ทำบุญนั้นก็จะได้เสวยความสุข เมื่อบุญมีมากเพิ่มขึ้น เราก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา เราก็ไปเกิดในชั้นสวรรค์ หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์ เรียกว่าบุญที่ได้ทำขึ้นมา แต่ว่าบางคนบางท่านเมื่อ บุญส่งให้ เกิดมีความร่ำรวย เกิดมีความ หมายความว่ามีทรัพย์สินสมบัติมาก <coughs> ก็มีความประมาทไม่ทำบุญไม่ทำกุศล ไม่ทำสมาธิไม่ทำภาวนา เขาก็จะไม่สามารถที่จะกลับมาเกิดเป็นคนที่มีความสุข ต่อไปก็จำเป็นที่จะต้อง ไปตามทางที่มีความประมาทก็คือต้องไปเกิดในอบายภูมิเหล่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนพวกเราว่าอัปมาเดนะสัมปาเดทะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด เพราะความไม่ประมาทนี้เองที่ทำให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์สมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่มาปฏิบัติธรรมะได้ เหล่านี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้นเราในขณะนี้ยังมีชีวิตอยู่ ก็สมควรที่จะ มีการสร้างกุศลให้แก่ตนของตน การสร้างกุศลนั้น ไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินเพียงอย่างเดียว เรามีร่างกายกับใจนี้เราทำสมาธิได้ เมื่อเราทำสมาธิบุญกุศลก็เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีเงินมีทองมีข้าวมีของ ไปทำบุญเท่านั้น มีร่างกายกับใจนี้เราก็สามารถ สร้างสมาธิให้แก่ตัวของเราได้อย่างง่ายดาย <coughs> แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไร เพียงแต่เรานึกภาวนาพุทโธคำเดียวพุทโธพุทโธเท่านั้น เท่านั้นก็ถือว่าเป็นบุญ เมื่อเรา สร้างพุทโธขึ้นมาให้แก่ตัวของเราจนจิตสงบจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็ผลิตพลังจิต เมื่อจิตผลิตพลังจิต พลังจิตก็สะสมไว้ที่จิต เก็บเอาไว้ เมื่อสะสมพลังจิตมากแล้ว ก็ป้องกันไม่ต้องไปเกิดในให้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ป้องกันไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก ก็ป้องกันไม่ให้ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายอะไรต่างๆเหล่านั้น ป้องกันได้หมด เพราะอาศัยอะไร เพราะอาศัยการที่เรานึกพุทโธอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้แสดงไว้ในหัวใจ ของพระมหาสมัยสูตรว่า พุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิชชันติอปายภูมิง มนุสสังเทหังเทวกายังปุเรศสามีติ เมื่อบุคคลผู้ใดมานึกพุทโธนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้ว เขาผู้นั้นก็จะต้องไป ละจากร่างกายอันนี้ก็ได้รับร่างกายเทพในทันที อันนี้เป็นคำรับรองที่ว่าเมื่อเรามีพุทโธอยู่ในใจแล้ว เป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดที่เราจะต้องได้ ไปสู่สวรรค์หรือไปเป็นเทพเรียกว่า เมื่อละจากกายมนุษย์แล้วก็ได้ไปเป็นกายเทพที่ท่านแสดงไว้ในมหาสมัยสูตร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพากันหาเงินหาทองเข้าของได้เยอะได้มาก เป็นคนรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่มองธรรมะไม่เห็น มองพระพุทธเจ้าไม่เห็น มองพระธรรมไม่เห็น มองพระสงฆ์ไม่เห็น มองบุญกุศลอะไรต่ออะไรก็ไม่เห็น เพราะว่ารวยแล้วก็เลยเกิดความประมาท เมื่อความประมาทเกิดขึ้นแก่เขา เขาก็เลิกการทำบุญ เลิกนึกพุทโธ เลิกการทำสมาธิ เมื่อเลิกแล้ว <coughs> ทรัพย์สินสมบัติจำนวนหมื่นล้านแสนล้าน ก็ไม่สามารถจะช่วยเขาให้ปิดนรกได้ เขาสามารถที่จะไปเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแก สามารถจะไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ สามารถที่จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก แล้วมันไม่คุ้มเลย ในเมื่อเวลาที่มีเงินมี ทองมีข้าวมีของทรัพย์สินสมบัติแล้วไม่ได้ทำบุญกุศล มามัวเมาแต่ว่าเรานี้รวยแล้วอยากจะกินอะไรก็กิน อยากจะนอนบ้านใหญ่100 ล้านก็นอน อยากจะซื้อรถร้อยล้านสิกี่เท่าไหร่ก็ซื้อได้ อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ แต่ว่าไม่คิดถึงบุญไม่คิดถึงกุศล เงินเหล่านั้นทรัพย์สินสมบัติเหล่านั้นไม่สามารถที่จะปิดนรกได้ <coughs> ไม่สามารถที่จะกันให้เขาไม่ให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ อย่างนี้เป็นต้น ก็อย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในคัมภีร์ว่า <coughs> มีชายทุกตะคนหนึ่ง <coughs> สัตเตพเนจรไปที่นั่นบ้างที่นี่บ้างอดอดอยากอยาก ไม่เคยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินข้าวอิ่มสักมื้อ ก็ไปเห็นพระท่าน นั่งฉันกันโอ้อาหารสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็เลยไปขอบวช เมื่อไปขอบวชได้บวชแล้ว ทุกตะผู้นั้นไปบิณฑบาตที่ไหนก็ไม่มีใครใส่บาตรให้ เดินไปข้างหน้าเขาก็มาใส่องค์หลังเดินไปข้างหลังเขาก็มาใส่องค์หน้าเดินไปตรงกลาง เขาก็ใส่องค์หน้าองค์หลังเขามองไม่เห็นพระองค์นั้น เพราะว่าบุญกุศลยังไม่ได้เคยทำมาแต่อดีต มันก็เลยทำให้คนไม่อยากจะทำบุญด้วย ในที่สุดบวชไปได้5 ปีแล้วต้องไปอาศัยภิกษุอื่นเขาฉันทุกวันทุกวันเธอก็พระองค์นั้นก็ อิจฉาระอาใจเลยไปลาพระพุทธเจ้าศึก <coughs> พระพุทธเจ้าก็เล็งญาณดูว่า พระองค์นี้แต่ชาติก่อนมันเกิดมายังไงไปยังไง พระองค์ก็พิจารณาเห็นแล้วว่าโอ้ยชายทุกตะคนนี้ชาติก่อนมันมีเป็นเศรษฐีมีเงินเป็นแสนล้าน แต่ว่ามันขี้เหนียวมหาศาล เวลากินข้าวเวลารับประทานอาหารนี่ <coughs> ข้าวตกเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ต้องไปเก็บแต่ในวันนั้นเผอิญตัวเองทำตก แล้วมันก็เลยตกล่องลงไปที่ดินใต้ถุน เศรษฐีคนนั้นน่ะวิ่งตามไปจะไปเก็บข้าวที่ตกลงไปในใต้ถุน แต่ไม่ทันซะแล้วมดง่ามมันเอาไปกินหมด แล้วทีนี้ไอ้มดมันหลายร้อยหลายล้านปีมดง่ามเหล่านั้นมันก็เกิดมาเป็นคนแล้ว พระพุทธเจ้าก็เล็งญาณเห็นว่ามดง่ามนี่ไปเกิดเป็นคนแล้วไป มีหมู่บ้านอยู่หมู่หนึ่ง ที่เป็นหมู่บ้านของคล้ายๆกับว่าพวกมดง่ามมาเกิด เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยบอกเนี่ยพระองค์นั้นว่าคุณไม่ต้องสึกหรอกไปอยู่ที่หมู่บ้านนั้นก็แล้วกัน พอพระองค์นี้ไปถึงบ้านนั้นเขาก็มารับบาตรจีวรสร้างกุฏิให้ แล้วก็ถวายอาหารบิณฑบาต แล้วก็เลยอยู่จนกระทั่งปฏิบัติไปได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปในที่สุด เรื่องก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น จึงมีคนที่มีความฉลาดเขาก็เลยอธิษฐานว่า เมื่อเวลาทำบุญกุศลก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้า ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเถิด เหมือนกันกับสองพี่น้องที่เคยเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆว่า สองพี่น้องทำสวนอ้อยอยู่ ในป่าแห่งหนึ่ง สวนอ้อยเวลานั้นไม่จำเป็นต้องหีบ ตัดโคนแล้วพอตัดปลายน้ำก็ไหลออกมาหมด เมื่อเป็นเช่นนั้นพี่น้องทั้งสองคนก็ได้ทำสวนอ้อยเพื่อขาย วันหนึ่งนั้นน้องชายก็ได้ไป เก็บตัดเอาอ้อยมาสองลำลำหนึ่งสำหรับตัวเองลำหนึ่งสำหรับพี่ มาถึงกลางทางก็มาพบพระก็เลยมาคิดว่านานๆจริง ไม่เคยพบพระเลยก็ถวายอ้อย ของตนใส่บาตรพระปัจเจกโพธิ แล้วก็มาคิดถึงว่า พี่เราก็ไม่ได้ทำเพราะนานๆจะเห็นพระ ก็เลยเอาส่วนของพี่นั้น ใส่บาตรให้พระเจ้าพระปัจเจกโพธิพุทธเจ้า น้องก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเถิดพระเจ้าข้า ทีนี้เมื่อกลับไปบอกพี่ชายบอกว่าจะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานเอานะ พี่ชายก็อธิษฐานว่าอยากจะพ้นทุกข์ไม่อยากจะเกิดไปนาน ข้าพเจ้าขอเห็นธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วเถิด ต่างคนก็ต่างตายไปแล้วพี่น้องส่วนพี่นั้นก็ตายแล้วก็ไปเกิดในศาสนาพระพุทธเจ้า ทรงนามว่าพระกัสสป แล้วก็ได้ฟังธรรมสำเร็จพระอรหันต์ไป ส่วนน้องชายอธิษฐานว่าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็เลยกลายไปเกิดเป็นเศรษฐี เกิดเป็นเศรษฐีแล้วก็ได้สร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ากัสสป เมื่อถวาย สร้างวัดแล้วก็เรียกว่าสร้างศาลาหลังใหญ่ เมื่อสร้างศาลาหลังใหญ่เสร็จแล้วเศรษฐีก็อาราธนาพระพุทธเจ้ามาเทศฉลอง แล้วเมื่อ พระพุทธเจ้ามาเทศเศรษฐีก็เอาเพชรเม็ดใหญ่เท่ากำปั้นหรือว่าอะไรอย่างนี้เพชร ราคาเป็นร้อยล้าน หรือเอามาติดกัณฑ์เทศ ทีนี้ไอ้โจรผู้ร้ายเนี่ย มันก็คิดว่ามันอยากจะเอาฉกเพชรเม็ดนั้น มันก็แกล้งเป็นนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับเขาแล้วก็ไป นั่งฟังเทศแล้วก็ไปนั่งใกล้ๆตรง เม็ดเพชรเม็ดนั้นแล้ว ทีนี้พอพระพุทธเจ้าเทศไปสักครึ่งหนึ่ง มันก็ยื่นมือไปที่จับเพชรเม็ดนั้นพระพุทธเจ้าก็เห็น พระพุทธเจ้าก็ถามเศรษฐีว่าเศรษฐีเสียดายไหม เศรษฐีก็บอกว่าไม่เสียดายไม่เสียดายก็ให้ไปมันเยอะ ไอ้โจรก็เลยเอาใส่กระเป๋าไปสบายไป แต่ว่าเศรษฐีนั้นก็ได้เป็นเศรษฐีอีกชาติหนึ่งทันศาสนาพระพุทธเจ้าของเรา ชื่อว่าโชตยะเศรษฐี แล้วก็ได้มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็หมายความว่าได้สำเร็จพระอรหันต์หลังพี่ชายพี่ชายก็สำเร็จพระอรหันต์ไปก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราจะทำบุญอะไรเราสามารถอธิษฐานได้ว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเท่านี้มันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปตกนรก ทำให้เราไปเกิดในสวรรค์หรือว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีความ สุขสบายอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราพากันปฏิบัติกันอยู่ทุกวันนี้ อย่างที่ท่านทั้งหลายก็ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันทุกวันทุกวัน บุญกุศลจากการฟังเทศน์นี่ก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย หลวงพ่อผู้แสดงธรรมก็ได้บุญไปด้วยเขาเรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ ใครมี ความรู้มีปัญญาก็อธิบายธรรมะแบ่งปันกัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม ก็ได้บุญทั้งหลวงพ่อด้วยได้บุญทั้งโยมด้วย เมื่อบุญเต็มที่แล้วปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เทศนาวสานี การจบลงแห่งพระธรรมเทศนา ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวรรณะ สุขภละอโรคยะปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ รับพรกันนะ อ้าว ไม่เห็นหน้าเลย ไปไหน โอ้ไม่สบาย ไม่สบายต้องมาเดินจงกรมทุกวันแล้ว อภิสราแก้วมีสี ร่วมบูรณะเจดีย์ ปรีชาศรีนวล อนันตโชติและครอบครัว เจดีย์เราบูรณะ เกือบเสร็จแล้ว รู้ไหมว่าเจดีย์หลวงพ่อสร้างหมดเงินเท่าไหร่78 ล้าน เมื่อพุทธศักราช 2518 เริ่มต้น ในขณะนั้น หลวงพ่อจ้างคนมาทำงานเจดีย์วันละเท่าไหร่8 บาท <laughs> พูดแล้วโยมจะเชื่อไหมเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าของจริง เนี่ยวันละ8 บาทจริงๆอ่ะ แล้วข้าวแกงก็คราวนั้น จานละ50 ตังค์ มูลนะ50 ตังค์อิ่มบีเลย <laughs> เดี๋ยวนี้จานเท่าไหร่30 ดีไม่ดีไปอยู่ในที่ชุมชนก็เดินโดนก็ไป50 30แล้วก็เดี๋ยวนี้ค่าแรง300ก็ได้10 จาน แล้ววันละ8 บาท นะ ข้าวแกง50 ตังค์นี่ได้กี่จาน โอ้มากกว่า300โอ้ยอย่างนั้น เอาข้าวแกงจานละ50แล้วค่าแรงลดเหลือ8 บาทดีกว่า <laughs> แล้วไอ้ปูนซีเมนต์เดี๋ยวนี้ตันหนึ่งเท่าไหร่ ใครรู้บ้าง
กระสอบเท่าไหร่
ฮะ
กระสอบละ150ครับ
กระสอบละ150ตันหนึ่งต้อง 3,000 เพราะว่ามันมี20 3,000ใช่ไหม
150ใช่ไหมครับ ถุงหนึ่งกี่กิโล
ตันหนึ่ง20 ถุง มันเท่า
3,000ครับ 3,000ถูกแล้วครับ
3,000ใช่ไหม โอ้จริงๆเหรอ เราไม่ได้หลวงพ่อไม่ได้ไปยุ่งเรื่องนี้นานแล้ว เท่าไหร่ 3,000 เมื่อตอนที่หลวงพ่อสร้างเจดีย์นี้เท่าไหร่
ตันละ
ฮะ ตันละ18 บาท ลูกนั้นไม่ถึงบาท ทีนี้ถ้าหากว่าจะสร้างเจดีย์เท่านี้จะต้องสิ้นเงินอีกเท่าไหร่ ต้องเอา78คูณ เอาขึ้นมา10 เท่า โห นับไม่ถ้วนแล้วเจดีย์นี้ แล้วก็สวยมากนะ บูรณะใหม่ขึ้นมานี่แจ๋วเลย เสร็จเมื่อไรจะฉลอง <laughs> รับพรกันนะยะถาวริวหาปุรา ปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิเชตังปฏิตังสุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีสีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง เฟิร์ส ลุงธนะนัน สร้างโรงเรียน 1,000 บาท นางกุล วี ลายลักษณ์บูรณะเจดีย์ไม่บอกหมายจำนวนเท่าไหร่